เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารทันเหตุการณ์ก่อนใคร อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ขอบคุณครับ ข่าวด่วนทอร์นาโดถล่ม เสียชีวิตแล้ว เจ็ดสิบสี่ ราย สูญหาย หนึ่งร้อยเก้า ราย ด่วนแผ่นดินไหว เจ็ดจุดหก แมกนิจูด เกิดสึนามิ ไทยเตือนฉบับที่สอง กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องสถานีข่าวชาวบ้าน ในช่วงเย็นของวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคม เดี๋ยวในวันนี้ แอดมินจะพามาดูในด้านของข่าวสารทันเหตุการณ์ต่อโลกกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของข่าวต่างประเทศกันก่อนนะครับ ที่บริเวณประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นภาพเหตุการณ์พายุทอร์นาโด ที่พัดถล่มใน แปด รัฐ ที่ได้รับความเดือดร้อน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนมากที่สุด คือรัฐเคนทักกี้ ซึ่งพายุทอร์นาโดลูกดังกล่าวนี้ มีความเร็วลมประมาณ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดนานกว่า สอง ชั่วโมง ทำให้หมุนพัดทำลายเป็นระยะทางยาวกว่า สามร้อยหกสิบ กิโลเมตร และจากการสำรวจในช่วง สาม วันที่ผ่านมานะครับ พบผู้เสียชีวิตแล้ว เจ็ดสิบสี่ ราย และมีผู้สูญหายกว่า หนึ่งร้อยเก้า ราย ส่วนในวันนี้นะครับ สิบสี่ ธันวาคมล่าสุด เวลาประมาณ สิบนาฬิกายี่สิบ นาที ที่บริเวณประเทศอินโดนีเซีย ได้เกิดแผ่นดินไหว เจ็ดจุดหก แมกนิจูด เตือนสึนามิตามมานะครับ ด้านสำนักสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐอเมริกา ได้รายงานว่าเมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบ นาทีตามเวลาของประเทศไทย ได้เกิดแผ่นดินไหว โดยวัดระดับความรุนแรงได้ เจ็ดจุดหก แมกนิจูด ลึกลงไปประมาณ สิบแปดจุดห้า กิโลเมตร ที่ทะเลโฟเรส ทางตอนเหนือของเกาะโฟเรส ประเทศอินโดนีเซีย ด้านศูนย์เตือนภัยพิบัติสึนามิ มหาสมุทรแปซิฟิก ได้ประกาศเตือนแผ่นดินไหวครั้งนี้ อาจจะทำให้เกิดสึนามิ อันตรายถึงชีวิตได้ ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และหลังจากนั้นนะครับ คืบหน้าได้มีความเสียหายจากการเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงในประเทศอินโดนีเซีย และเกิดสึนามิขนาดเล็ก โดยมีความรุนแรงของคลื่นประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรตามมานะครับ แต่เหตุการณ์สึนามิในครั้งนี้ไม่มีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด ส่วนในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทย ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างเป็นฉบับที่สองแล้วนะครับในวันนี้ ลงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม โดยในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคม หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ปกคลุมทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง ใกล้กับเกาะบอร์เนียว มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก เข้าปกคลุมประเทศมาเลเซีย และภาคใต้ทางตอนล่างของประเทศไทย ทำให้ภาคใต้ตอนล่างบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล มีฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามันมีกำลังแรง อ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร สำหรับทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง หรือ Storm Surge ไว้ด้วยนะครับ ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคม ขอให้ติดตามประกาศจากทางราชการอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องสถานีข่าวชาวบ้าน จะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง นอกจากนั้นแล้ว ในด้านของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของการเฝ้าระวังน้ำหลาก ดินถล่ม น้ำล้นอ่างเก็บน้ำ รวมถึงน้ำล้นตลิ่ง ในพื้นที่ภาคใต้ ในช่วง สิบห้าถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้ จากศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่ภาคใต้ กอนช ฉบับที่ เจ็ด เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลาก ดินถล่ม น้ำล้นอ่างเก็บน้ำ และน้ำล้นตลิ่ง ในพื้นที่ภาคใต้ ในช่วง สิบห้าถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้ บริเวณพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังน้ำหลากดินถล่ม บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส บริเวณพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบ มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ได้แก่บริเวณจังหวัดพัทลุง ที่อ่างเก็บน้ำคลองป่าบอน จังหวัดสงขลา อ่างเก็บน้ำคลองเหลา และอ่างเก็บน้ำคลองสะเดา ส่วนบริเวณพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น รวมถึงพื้นที่ลุ่มต่ำ ปากแม่น้ำ และพื้นที่บริเวณหลังแนวคันกั้นน้ำทะเล เนื่องจากจะมีระดับน้ำทะเล หนุนยกตัวสูงขึ้นกว่าปกติในช่วงระยะเวลาดังกล่าว โดยพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง คือบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช คลองท่าดี อำเภอลานสกา อำเภอพระพรหม และอำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ทะเลสาบสงขลา อำเภอสิงหนคร คลองอู่ตะเภา อำเภอสะเดา จังหวัดยะลา แม่น้ำปัตตานี อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี แม่น้ำปัตตานี อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส แม่น้ำโกลก อำเภอสุไหงโกรก และอำเภอตากใบ คลองตันหยงมัด อำเภอระแงะ อำเภอเมือง และอำเภอยี่งอ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ